วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาพร้อมกับเรื่องราวนะครับข่าวสารที่น่าสนใจนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะครับอยู่ในรายการนี้นะครบครันเลยในรายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาอย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวนะครับของปลาหมอคางดำนะซึ่งเรียกว่าเป็นนะใครที่คุณผู้ฟังท่านไหนที่ติดตามวิทย์ดีเด็ดสัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็จะทราบกันดีนะว่าปลาหมอคางดำนี่ถือว่าเป็นปลานะครับในเวอร์ชั่นของปลา Asian เขาเรียกว่าเป็นปลา alien series เลยนะครับที่ไปทำลายระบบนิเวศนะทำลายระบบนิเวศทางทะเลนะทำลายระบบนิเวศทางน้ำเลยล่ะนะระบบนิเวศวิทยาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างว่ามีบางหน่วยงานบางส่วนนี้ก็นะ เอาปลาหมอคางดำนะเอามาประกอบอาหารปรุงอาหารนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่สารพัดนะถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังได้ยินได้รับชมรับฟังข่าวต่างๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะได้ยินข่าวนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับตามปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะสั่งสอบข้อเท็จจริงและต้นตอปลาหมอคางดำแพร่ระบาดให้เสร็จสิ้นภายใน7วันนะครับแต่ว่า ตรงนี้ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะนะคุณผู้ฟังนะครับน่าจะใกล้รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแต่ตรงนี้เรื่องราวรายละเอียดเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับนะวิทย์ทั่วไทยในวันนี้จะมา พาคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักนะครับในเรื่องของไข่ผำครับคุณผู้ฟังนะฟังกันไม่ผิดนะไข่ผำนะคุณผู้ฟังซุปเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วที่ประโยชน์มากล้นเหลือหลายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะครับที่จะต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่าน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาล อันตรายและเป็นโทษต่อร่างกายจริงไหมจริงไม่จริงจริงหรือไม่นะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ช่วงนี้วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประจำผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับช่วงนี้วินาหนึ่งครับเรื่องราวของการติดตามนะครับที่มาที่ไปนะข้อเท็จจริงแล้วก็ต้นตอของปลาหมอคางดำนะครับซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการว่าบางหน่วยงานบางพื้นที่ก็นี่เลยใช้เขาเรียกว่าใช้พลิกวิกฤตนะเขาคิดอย่างนี้นะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยจับปลาหมอคางดำนะเอามาปรุงอาหารเอามาประกอบอาหารเลยก็มีนะครับซึ่งตรงนี้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสั่งสอบข้อเท็จจริงและต้นตอปลาหมอคางดำแพร่ระบาดให้เสร็จสิ้นภายใน7วันนะแต่ว่าจนมาถึงอย่างที่บอกครับจนมาถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มระคายบางแล้วนะ <laughs> สำหรับเรื่องราวของข้อเท็จจริงแล้วก็ต้นตอเกี่ยวกับปลาหมอคางดำเพราะว่าตรงนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคุณผู้ฟังนะนายประยูร อินสกุลครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ยนะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้านนะครับโดยเบื้องต้นที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำครั้งที่ 2/2567 มีมติเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ภายใต้กรอบ 5 มาตรการ 12 กิจกรรม ระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับ จนถึงเดือนกันยายนปี 2568 ปีหน้านะครับ และมาตรการระยะเร่งด่วนในการเปิดจุดรับซื้อปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำทุกแห่งเลยนะที่พบการแพร่ระบาดโดยรับซื้อในราคา 15 บาทต่อกิโลกรัมก็คือกิโลกรัมละ 15 บาทนี่แหละนะครับนอกจากนี้ยังเตรียมมาตรการการควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำโดยการปล่อยปลาผู้ล่าอย่างต่อเนื่องพร้อมนำปลาที่กำจัดได้ไปใช้ประโยชน์นะครับรวมถึงสำรวจและเฝ้าระวังการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำในพื้นที่ที่ยังไม่พบการแพร่ระบาดซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะที่ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันบูรณาการแก้ปัญหาดังกล่าวรวมทั้งตรวจสอบสาเหตุการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและประชาชนอย่างเร่งด่วนรวมถึงเตรียมมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวครับทั้งนี้ได้สั่งการให้กรมประมงเนี่ยนะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการนำเข้าปลาหมอคางดำที่ผ่านมาและสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับโดยให้รายงานผลการตรวจสอบเพื่อนำเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทราบภายใน7วันและเตรียมมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะกลางระยะยาวต่อไปนะครับก็คาดหวังว่าจนมาถึงวันนี้ น่าจะเริ่มระแคะระคายนะเริ่มได้นะครับรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นข้อมูลที่นะครับน่าจะชัดขึ้นนะสำหรับข้อเท็จจริงแล้วก็ต้นตอจริงๆของปลาหมอคางดำไม่แน่นะครับว่าอาจจะทำหนังสือเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็รวมไปถึงนะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่แน่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้นะครับหาทางแก้ปัญหานะแล้วก็หาทางนะครับวางแผนแก้ปัญหาจัดการกำจัดในเรื่องของปลาหมอคางดำนะครับอย่างที่บอกว่าบางหน่วยงานนะครับก็อาจจะคิดนะหาวิธีการจัดการนะครับปลาหมอคางดำเพื่อที่ว่านะแทนที่จะไปนะออกประมงไป หานะกุ้งหอยปูปลาแต่จะได้ปลาหมอคางดำมาใช้งานนะครับก็ถือว่าบางทีก็จะหาต้นตอแล้วก็จัดการแก้ปัญหานะครับแต่ว่าบางหน่วยงานนะครับบางหน่วยงานนี้ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือนำปลาหมอคางดำนะครับแทนที่จะกำจัดให้สิ้นซากซะทีเดียวก็นะเห็นปลาหมอคางดำเยอะแยะก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเลยก็คือจับมาแล้วก็เอามาทำอาหารเลยนะครับก็แล้วแต่แต่ละไอเดียนะครับผมว่านะเป็นไอเดียที่เรียกว่านะค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับบางหน่วยงานนะครับบางหน่วยงานก็มีแบบนี้นะก็จะเห็นว่ามีสื่อมวลชนบางสำนักก็นะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้รับประทานปลาหมอคางดำนะฮะก็เรียกว่าชิมรับประทานโชว์กันเลยทีเดียวนะครับก็เหมือน นะหลายต่อหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาถ้าสมัยก่อนนะครับแรกๆเลยที่มีการรับประทานเนื้อสัตว์โชว์ก็อย่างเช่นไข้หวัดนกเนี่ยแต่ก่อนเลย20กว่าปีที่แล้วนะไข้หวัดนกก็มารับประทานไก่โชว์กันนะครับแม้กระทั่งนะเรื่องราวของนะครับ ถ้าเอาเท่าที่ผมจำได้นะมีเรื่องของหมู วิกฤตในเรื่องของหมูอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจำไม่ผิดก็มีการ รับประทานเพื่อนะ เพิ่มความมั่นใจนะให้กับประชาชนนะรับประทานหมูโชว์เลยนะคุณผู้ฟังหรือช่วงหนึ่งที่มีเรื่องของ วิกฤตโควิด -19 นะครับถ้าจำกันได้เมื่อช่วงประมาณปลายปี 2563 เนี่ยนะก็ที่เกิดการแพร่ระบาดที่แพกุ้งนะครับสมุทรสาครนะถ้าสมุทรสาครถ้าผมจำไม่ผิดนะจำจังหวัดไม่ผิดนะก็จะมีเรื่องของอะไรครับเรื่องของการเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะไม่เขาเรียกว่าทานได้อย่างปลอดภัยก็จะมีการรับประทานอะไรครับรับประทานกุ้งโชว์นะครับคุณผู้ฟังนะก็แล้วแต่ตามยุคตามสมัยนี่ก็มาถึงเรื่องของการนะปลาหมอคางดำระบาดก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะก็มารับประทานปลาหมอคางดำโชว์กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่านะครับนะ อย่างน้อยก็ถือว่าได้ลองนะครับแก้ปัญหานะได้ลองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญหลายภาคส่วนครับเรามาช่วยกันนะรับรองว่าอาจจะได้เจอทางออกที่นะเป็นไปได้ดีของทุกๆฝ่ายเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมทุกๆทีมงานทุกๆฝ่ายเลยนะสำหรับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะสั่งสอบข้อเท็จจริงและต้นตอปลาหมอคางดำแพร่ระบาดให้เสร็จสิ้นภายใน7วัน นะซึ่งอย่างที่บอกว่าเชื่อเลยว่าถึงตอนนี้ น่าจะได้ทำหนังสือนะเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่แน่นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆ ใกล้เวลาตรงนี้ตั้งแต่วันที่20กรกฎาคมถูกไหมครับนะถ้ามาถึงตอนนี้ไม่แน่อาจจะนะระแคะระคายอาจจะนะไป สามารถจับจุดไปถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริงแล้วก็เป็นไปได้นะแล้วก็อาจจะอยู่ในการเรียบเรียงข้อมูลก็อาจเป็นได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะครับของวิทย์ทั่วไทยวันนี้ จะมาทำความรู้จักกับไข่ผำครับคุณผู้ฟังเป็นซูเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วที่ประโยชน์มากล้นเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับไข่ผำจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสบการณ์ทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นนะครับช่วงนี้ก่อนที่จะเข้าสู่วิทย์ทั่วไทยนะคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live นะครับนะแล้วก็ inbox กับทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะนะติชมรายการแนะนำนะครับหรือว่าอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเดี๋ยวแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ทุกตอนเลยนะอันนี้คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับสำหรับวันนี้จะมาทำความรู้จักกับไข่ผำครับซูเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วที่ประโยชน์มากล้นมากเหลือล้นเลยทีเดียวนะครับไข่ผำครับพืชน้ำพื้นบ้านชนิดหนึ่งของไทยที่ถูกจัดว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดซึ่งเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและอาจจะช่วยรักษาอาการโรคบางอย่างได้เพราะในซูเปอร์ฟู้ดมักจะประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินและสารอาหารอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายเราครับ ทีนี้นะคุณผู้ฟังสงสัยไหมล่ะครับว่าไข่ผำเนี่ยคืออะไรไข่ผำหรือไข่น้ำครับเป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่มีฉายาว่ากรีนคาเวียร์นะเพราะมีความคล้ายกับไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยแหละนะรูปร่างเป็นเม็ดกลมขนาดเล็กมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลลิเมตรความยาวประมาณ 1 มิลลิเมตรมีสีเขียวลอยอยู่บริเวณผิวน้ำเป็นแพมักเกิดในธรรมชาติที่น้ำใสนิ่งเช่นนะอย่างเช่นบึงหนองน้ำมักเจริญเติบโตอยู่บนผิวน้ำกัน กับแหนเป็ดชนิดอื่นนะครับหรือลอยอาศัยที่ผิวน้ำเพียงชนิดเดียวสามารถออกดอกเป็นช่อแต่ดอกมีขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยเหตุนี้ครับไข่ผำจึงจัดว่าเป็นพืชดอกขนาดเล็กที่สุดในโลกแตกต่างจากแหนชนิดอื่นนะก็ตรงที่มีขนาดเล็กมากนะขนาดเล็กกว่านะครับไม่มีรากแล้วก็พบได้เฉพาะในแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้นสำหรับประโยชน์ของไข่ผำนั้นเนี่ยมีผลการศึกษาจากทีมวิจัยนะจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตั้งแต่ปี 2514 นะพบว่าไข่ผำมีปริมาณโปรตีนสูงเจริญเติบโตได้ไวใช้ทรัพยากรการผลิตต่ำสามารถให้ผลผลิตโปรตีนสูงกว่าถั่วเหลืองเมื่อเทียบในพื้นที่การเพาะปลูกนะที่เท่ากันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะครับแล้วอุดมด้วยสารอาหารที่จำเป็นอีกมากมายอย่างเช่นเหล็กแคลเซียมสังกะสีช่วยเสริมกระดูกการไหลเวียนโลหิตแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันครับแล้วก็จะมีวิตามิน B12 ครับช่วยในการทำงานของระบบประสาทซึ่งไม่พบในผลิตภัณฑ์จากพืชตามธรรมชาติชนิดอื่นนะครับวิตามิน A ลูทีนซีอาแซนทินช่วยบำรุงสายตานะครับวิตามิน B complex วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K โฟเลตซีอาแซนทินลูทีนและสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในระดับสูงแล้วก็มีไฟเบอร์สูงครับดีต่อระบบการย่อยอาหารมีแคลอรี่แป้งน้ำตาลและไขมันต่ำเหมาะกับผู้ที่ต้องการคุมน้ำหนักนะน่าสนใจเลยนะนอกจากนี้ไข่ผำยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศได้เทียบเท่ากับป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่เท่าๆกันอีกด้วยด้วยประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่มากมายเหล่านี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้กำหนดนโยบายอาหารแห่งอนาคตนะครับหรือ Future Food Policy นะส่งเสริมพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ไข่ผำที่ได้รับการยอมรับ จากทั่วโลกเลยนะว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดของอาหารแห่งอนาคตโดยสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำครับสำหรับเมนูอาหารจากไข่ผำนะครับใครที่มี มีอะไรก็แล้วแต่ที่จดได้ก็ลองจดดูเลยนะ เขาบอกว่าไข่ผำเนี่ยมักถูกนำไปประกอบอาหารมาตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะอย่างเช่นแกงไข่ผำไข่เจียวไข่ผำนะยำไข่ผำก็มีนะครับบางครั้งเนี่ยนะก็ใส่เป็นส่วนประกอบของอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความหอมมันอร่อยนะมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวแต่ทีนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อควรระมัดระวังอย่างยิ่งของไข่ผำนะแม้ว่าไข่ผำจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายแต่ก็มีข้อเสียที่ควรระวังก่อนรับประทานเลยนะฟังดีๆนะคุณผู้ฟังก็คือ นะล้างไข่ผำให้สะอาดทุกครั้งก่อนนำมาปรุงอาหารครับไข่ผำต้องปรุงสุกก่อนรับประทานทุกครั้งนะเพื่อป้องกันสารพิษและการปนเปื้อนล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังสัมผัสไข่ผำควรเลือกซื้อไข่ผำจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคุณผู้ฟังปลอดภัยจากสารเคมีและยาฆ่าแมลงควรรับประทานไข่ผำในปริมาณที่เหมาะสมเนื่องจากไข่ผำมีโปรตีนสูงก็จริงแต่ก็มีสารพิวรีนสูงเช่นกันหากรับประทานไข่ผำมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตได้นะคุณผู้ฟังหากเกิดอาการผิดปกติหลังรับประทานไข่ผำก็ควรหยุดแล้วก็ปรึกษาแพทย์นะครับก็เป็นข้อ ควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับใครที่สนใจนะอยากจะรับประทานไข่ผำนะครับนอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับมีโปรตีนสูงมี สารอาหารเยอะแยะมากมายนะแต่ก็มีข้อควรระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกก็คือรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะรับประทานแต่พอดีแหละถ้าบุญง่ายๆนะครับขอบคุณข้อมูลอ้างอิงนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและก็สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจนะจากเรื่องราวของไข่ผำซุปเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วที่ประโยชน์มากล้นนะมากล้นล้นเหลือเลยทีเดียวหล่ะคุณผู้ฟังนะครับก็นะสามารถนะใครที่สนใจก็ไปหารับประทานกันได้แต่ก็ต้องอย่างที่บอกแหละนะครับนะเอามาแล้วก็ล้างกันซะก่อนนะก่อนที่จะไปปรุงอาหารแล้วเราปรุงให้สุกด้วยที่สำคัญก็คือรับประทานนะครับในปริมาณที่เหมาะสมคือรับประทานแต่พอดีแหละถ้าบุญง่ายๆนะครับนะเพื่อที่ว่านะครับ ห่างไกลจากความเสี่ยงนะต่อการเป็น นะครับก็ว่าห่างไกลความเสี่ยงต่อการเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับไตก็นะครับเป็นได้ก็คืออะไรก็ตามควรจะทำให้มันพอดีพอดีนะคุณผู้ฟังนะทำมากเกินไปน้อยเกินไปก็อาจจะไม่ดีนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากวิทย์ทั่วไทยนะที่ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับไข่ผำซุปเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วที่ประโยชน์มากล้นเหลือทีเดียวนะนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิศราโลกครับนะวิศราโลกเดี๋ยวจะมาไข ข้อสงสัยกันเหลือเกินนะกับเรื่องราวของน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเนี่ยอันตรายและเป็นโทษต่อร่างกายจริงไหม จริงหรือไม่จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิสดาโลกครับ ช่วงวิสถานโลก ช่วงนี้วิสดาโลกครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสติบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เรื่องราวของวิศนาโลกในวันนี้จะมาไขปริศนาครับในเรื่องของน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลนะครับซึ่งใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันมาเป็นเวลานานเลยนะครับว่าปลอดภัยต่อร่างกายจริงหรือไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายหากได้รับเป็นเวลานานจริงหรือเปล่านะจริงไหมจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับปัจจุบันเครื่องดื่มที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่คนลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ควบคุมการรับประทานน้ำตาลจึงเลี่ยงไปรับประทานสารให้ความหวานแทนเนื่องจากให้พลังงานแคลอรี่ที่น้อยกว่าและมีความหวานเข้มข้นมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลแต่รักษาความอร่อยได้เหมือนเดิมนะครับจริงหรือเปล่าคุณผู้ฟังสารให้ความหวาน6ชนิดได้แก่แอสพาเทมนะแซคคารีนซูคราโลสนีโอเทมอะซีซัลเฟมเคและก็หญ้าหวานนะฮะได้รับสถานะที่ปลอดภัยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาแต่ประโยชน์ด้านความปลอดภัยต่อสุขภาพของการบริโภคสารให้ความหวานแทนน้ำตาลยังเป็นหัวข้อที่ถกเถียงอยู่ตลอดในสังคมนะครับการที่จะสรุปว่าสารให้ความหวานเทียมปลอดภัยหรือไม่นั้นทำได้ยากครับเนื่องจากสารให้ความหวานเทียมมีหลายชนิดโดยแต่ละชนิดมีการเผาผลาญที่แตกต่างกันอันเนื่องมาจากคุณสมบัติที่แตกต่างกันและยังเกี่ยวข้องกับผลกระทบต่อการควบคุมน้ำหนักตัวภาวะสมดุลของกลูโคสและกลไกทางชีววิทยาอื่นๆด้วยที่ผ่านมามีการศึกษาเกี่ยวกับการเผาผลาญของสารให้ความหวานในสัตว์จำนวนมากเลยนะครับ แต่การศึกษาระยะยาวในมนุษย์ยังมีไม่เพียงพอนะซึ่งการศึกษาทางคลินิกส่วนใหญ่ที่ ดำเนินการจนถึงขณะนี้เนี่ยรายงานว่าไม่มีผลที่มีนัยสำคัญหรือผลประโยชน์ของสารให้ความหวานเทียมต่อน้ำหนักตัว และการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่ระยะเวลาของการศึกษาส่วนใหญ่มีจำกัดนะครับทำให้เห็นได้ชัดว่าควรมีการศึกษาวิจัยในมนุษย์ระยะยาวที่มีการควบคุมอย่างดีเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบผลกระทบของสารให้ความหวานเทียมต่างๆและผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้การควบคุมน้ำหนักตัวและสภาวะสมดุลของกลูโคสตลอดจนกลไกเบื้องต้นที่ได้รับการรับรองก็ต้องนะครับติดตามกันต่อไปตรงนี้ว่าจริงๆแล้วน้ำอัดลมที่เขาบอกว่านะ ไม่มีน้ำตาลนะครับหรือว่าเป็นเครื่องดื่ม 0% แคลอรี่อะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ว่าเขาใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เป็นประโยชน์หรือไม่ <laughs> หรือว่าเป็นอันตรายแล้วก็เป็นโทษต่อร่างกายจริงหรือไม่นะก็อาจจะต้องมีข้อมูลที่นะครับเพียงพอมา support มากกว่านี้นะบางข้อมูลบางแห่งก็บอกว่านะกินมากๆก็ไม่ดีนะทานมากๆก็ไม่ดีบางที่บางแห่งบอกว่าบางทีก็จะยังต้องหาหลักฐานที่เพียงพอมากกว่านี้นะเพื่อที่มา support ข้อมูลในเรื่องของเครื่องดื่มหรือว่าน้ำอัดลมที่เขาบอกว่าไม่มีน้ำตาลแต่ว่าใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องน่าติดตามกันต่อไปในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เรื่องราวของ นวัตกรรมยังมีสิ่งที่นะครับต้องพิสูจน์มีสิ่งที่นะที่จะต้องพัฒนามีข้อพิสูจน์หาข้อพิสูจน์อะไรเนี้ยเยอะแยะมากมายนะครับก็บางทีนะความเชื่อหรือว่าความจริงที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยบางทีในอนาคตข้างหน้าอาจจะไม่จริงหรือว่าบางทีบางครั้งอาจจะมีข้อมูลที่นะข้อมูลใหม่มาเสริมอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังอย่างรู้เท่าทันนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์แวดวงของเทคโนโลยีแวดวงของนวัตกรรมหรือว่าทุกวงการเลยล่ะผมว่าอย่างนั้นแหละเราต้องรู้เท่าทันนะครับนะก็ลองตามกันต่อไปสำหรับผลงานวิจัยนะผลการวิจัยในเรื่องของน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มที่เขาบอกว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะหรือว่า 0% แคลอรี่เนี่ย มันเป็นประโยชน์หรือไม่หรือว่าเป็นอันตรายและเป็นโทษต่อร่างกายจริงหรือไม่นะก็ลองติดตามกันต่อไปครับแต่ที่แน่ๆครับคุณผู้ฟังนะสามารถที่จะฟังรายการวิทย์ดีเด็ดหรือว่าจะรับชมรับฟังรายการอื่นๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้นะโดยเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วก็เลือกคลิปนะครับคลิปวิดีโอที่คุณผู้ฟังสนใจที่จะอยากที่จะรับชมรับฟังนะแน่นอนเลยก็ต้องเป็นรายการที่คุณผู้ฟังโปรดปรานอยากจะฟังแล้วก็ตอนที่สนใจจะฟังจะรับชมอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปก็สามารถที่จะรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าเกิดไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ทำยังไงกันดีล่ะก็ง่ายๆเลยคุณผู้ฟังนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live ก็มาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้เนี่ยแหละนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด